ไอ้แกปุ้งเดี๋ยวไอ้อีปุ้ง ปุ้งเชื่อให้เนี่ย
เจ้าของก็เช็คดูนะฮะ
ต่อสวีทต่อเมล ไอ้เจ๊แล้วก็ต่อ
มูจีบายครับ
มูมาจะซักเลย
มันนึกว่าจะขึ้นนะดิ ยกขาให้ขึ้นหลัง จับดูแล้วยังโอเค ยังอยู่อีกหลายวัน
เป็นไงครับ
เป็นไง เป็นไง
เบิ่งยาก
เบิ่งยากอยู่บ่
เบิ่งยาก เบิ่งยาก
เออ
ดิ้นบ่ ยังดิ้นบ่
มันบ่ดิ้น บ่ค่อยอันนี้ บ่ถนัดอย่างซุมื้อนะ มันเพราะว่าจังหวะมัน เวลามันมาจังซี่จังซี่นะ
อ๋อ เถื่อมันดุกดิกดุกดิกอยู่แม่นบ่
เออ ถ้าอย่างเมื่อวานจับมันตึบตึบเลย แต่วันนี้มันเวลาจับมันไม่ถนัด เพราะมันอยู่ที่สูง ถ้ามันอยู่ต่ำๆลงอย่างนั้นมันจะจับง่าย นี่มันสูงแล้วเราอยู่นี่มัน
อ๋อ ครับ
แสดงว่าวันนี้นอนรอต่อ
<laughs> แต่คลอดไม่คลอดง่ายหรอก มาดูเลย
เออ
แต่อันนี้มันบวมอยู่
ครับ
แต่ว่ามันจะบวมสาเหตุจากคลอดหรือเปล่า มันกลัวมันสาเหตุมันบวมเพราะอะไรก็หนึ่ง บางทีมันมีใยๆออกมา ใยๆออกมานั่นคือมัน สำหรับถ้าที่ช้างที่เคยคลอดลูกลักษณะอย่างนี้คือว่าถ้ามีคลอดลูกมีรกมีอะไรออกมา คือว่ามันต้องมีลักษณะบวมอย่างนี้กว่ามันจะยุบ เพราะว่าตามขั้นตอนผู้ใหญ่ว่าผู้เฒ่าแก่คือต้องใช้น้ำร้อนประคบ
ครับ
พวกป้องกันพวกแมง ถ้ามันคลอดแล้วนะ ป้องกันพวกแมงพวกอะไรจะไปไข่ไปอะไรจะทำให้หนอน
ติดเชื้อ
ติดเชื้อได้ ถ้านี่ผมมีวิเคราะห์สองสาเหตุ คือหนึ่งบวมจากคลอดลูก สองบวมลักษณะที่มันมีใยตัวนั้นออกมา
อ๋อ ใยพังผืดออกมา
ที่วันนั้นน่ะ มันมีสองสาเหตุ เพราะว่าถ้าการอย่างช้างจะคลอดลูก ถ้าพูดอย่าง ถ้าพูดลักษณะพูดจากใจเนาะ ถ้าไม่มีใยที่ออกมานะคือไม่มีวันคลอดเลย ดูประมาณ 2-3 เดือนจะคลอด เพราะว่าตามกำหนดที่ลูกเขาจะครบกำหนดของเขา
อ๋อ
ครับ
เรื่องของเรื่อง
เพราะช้างเนี่ย ถ้าคลอดเกินกำหนดหนึ่งจะทำให้ลูกช้างไม่แข็งแรง ถ้าคลอดเต็มกำหนดเนี่ย ถ้าแม่เขาแข็งแรงยังไงเขาก็แข็งแรง ถ้าคลอดถูกมาตามลักษณะวิธีของทุกอย่างที่คลอดออกมา ยกเว้นแต่จะมีอะไรพลิกล็อกทางเทคนิค ตอนนี้แม่เขายังร่าเริงยังกินหญ้าปกติ ก็ถือว่ายังความคิดของผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ยังว่ายังปกติอยู่ แต่เราก็ลุ้นต่อไป
เจ้าของกำลังฟันกล้วยฟันอ้อยให้นะฮะ ฟันต้นกล้วยให้นะครับ นี่ฮะ
เครื่องสอดแจ้ง
เอาสวัสดียามเช้ามาอัปเดต พังปุ๊กกี้ต่อครับ โอ้ย วันนี้จะเป็นยังไงเนาะฝนตกแต่เช้าเลย ตกดินๆนะครับ นี่ครับพังปุ๊กกี้ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ ยังไม่มี อาการนะวันนี้เท่าที่ดู ยังไม่คลอดนะครับ ยังไม่คลอดนะครับ ยัง ไม่คลอดเอา แต่มีเมือกอยู่ห้อยอยู่ตรง มดลูกอะฮะมีเมือกอยู่ห้อยอยู่ ทยอยไหลออกมาอยู่แต่ว่า ยังไม่มีที่ท่าว่าจะคลอดเนาะ มีอาการปวดท้องเป็นระยะระยะ นี่ครับทุกคนครับเช้านี้ มาอัปเดตให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ นะที่บ้านก็ เจ้าของก็นอนเฝ้ามาหลายคืนแล้วฮะ ก็ ดูท่าทางลุงเจ้าของก็น่าจะ ประมาณนี้แหละนะก็คง ต้อง เอามาล่ามไว้ตอนเช้าตรงนี้นะสายๆก็ไปไว้ตรงนู้น นะหาหญ้าหาอะไรให้เขากินไปนะครับ ดูท่าทางแกก็คงไม่รอละนะครับคงปล่อยไป เพราะว่ามันไม่คลอดสักที นะก็ต้องปล่อยไป นะ เพราะว่าต่างกับวันแรกๆนะวันแรกๆแกจะจดใจจ่อนะครับใจจดใจจ่อแล้วก็เฝ้านะ เฝ้ารอลุ้นอยู่นะ วันแรกวันสองวันสามเนาะ ครับก็ เนี่ยฮะ ก็ต้องปล่อยไปนะครับตามนี้ ถ้าคลอดก็คลอดน่าจะเป็นประมาณนั้นเอาลุงศักดิ์ก็บอกชี้มือชี้โบชี้ใบมา ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดคุณหน่อย <laughs> ไลฟ์สดให้หน่อย โอ้ย มีสัญญาณเน็ตแล้วบ่ดิ
มีนั่นมีเนาะโอ้ตัวนี้มีนี่
มีไหมเติมเน็ตเติมเน็ตยัง
นะ
เติมเน็ตแล้วบ่
ยัง
เอาก็จะเอาที่ไหนให้ไป
แล้วเมื่อวานก็อะไรตัวอะไรตัวนั้น
ก็ต้องถอดซิมตัวนั้นออก
ก็ต้องเอาตัวนี้อะไรตัวนี้เลย เยอะถ่ายคลิป
นี่ครับตอนนี้ก็ ดูอาการก็ยัง ปกตินะครับยังไม่มีอาการอะไรเนาะ นี่ครับทางนี้ก็กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับหมองพันมาอยู่ไหมครับ สวนสัตว์กำลังปรับพื้นที่เคลียร์พื้นที่ ยังไม่คลอดนะครับสู่วันที่11ของวันแล้วเนาะ อาการปวดท้องคลอดยังไม่คลอดนะครับ แต่มีน้ำเมือกไหลออกมาอยู่ เอานี่ครับ อัปเดตล่าสุดเช้านี้ บรรยากาศยามเช้า ยังไม่คลอด มาลุ้นกันต่อไปอีกวันหนึ่งครับ เอาใจช่วยพังปุ๊กกี้ ให้ คลอดอย่างปลอดภัย สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรท่านศักดิ์ อาจจะมาใกล้ด้วย อะไรครับท่านศักดิ์ จะต่อ น่าจะตายไปนานแล้ว น่าจะตายเท่านั้นน่าจะให้เขาทำบุญไปตั้งนานแล้วยังดูอีกโอ้ย
บรรยากาศเช้านี้ครับเป็นไงบ้างลุงเมื่อคืนอาการของปุ๊กกี้
ผมหลับครับ
หลับเลยบ่ เพราะมีเสียงร้องเสียงอะไรไหมกลางคืนร้องปวดท้องอะไรไหม
มันมี มันก็อย่างนี้แหละครับพี่ช้างมันเหมือนกันหรอกแต่ ไม่ได้คนว่าลูกมันตายลูกมันตาย ลูกช้างไม่ตาย
ไม่ตายเนาะ
ไม่ตายครับ
แต่ยังไม่ถึงกำหนดคลอด
ที่เราพูด ว่าตายเพราะว่าเขาไม่ได้ดูกับช้างเหมือนพวกเราอะไรอย่างพี่ก็อยู่ผมก็อยู่นะ ลูกมันดิ้นไม่ดิ้นตังก็ตังรู้อยู่แล้วแต่พวกที่ว่าลูกมันตายมันตายพวกไม่ได้อยู่กับช้าง
เขายังปกติดีอยู่
ปกติครับ
ยังดิ้นอยู่ใช่ไหมลูก
ดิ้นลูกดิ้นอยู่
ก็ลุ้นกันต่อไป
รู้เรา
ลุ้นกันต่อไปจะคลอดวันไหนวันโมงไหนเราไม่รู้เนาะ
ครับจะคลอดอะไรไม่รู้ครับแต่อาการ
ครับ
ที่ว่าผ้านี่มันหลุดออกมานะครับ
ครับ
มันเคยมีนะ มันมีแค่เชือกเดียวที่วัดของพระอาจารย์หานฐานดูได้เลย
ครับเป็นยังไงครับที่นู่นฮะ
ก็อยู่ได้3-4 วันมันก็ลูกมันออกครับ
อ๋อ
คือว่าผ้าแบบผ้าอ้อมแบบผ้าอ้อมคล้ายๆผ้าอ้อมน่ะตกลงมาครับ
ครับ
ตอนนั้นไม่มีครับที่ว่าผ้าอ้อมตกลงมาก่อน
วันนี้ก็วันที่11ของอาการปวดท้องแล้วเนาะ ใช่ไหม
ครับ
11ของอาการปวดท้องแหละ11วันละตอนเนี้ย ที่ปวดมาเนี่ย
มันก็แปลกครับตอนนี้ตอนช่วงมันเจ็บท้องแล้ว ตอนที่ถุงน้ำยังไม่แตกลูกมันก็ไม่ดิ้น ไม่มีเลยว่าที่จะเห็นลูกมัน
ฮะ
ตอนพอถุงน้ำแตกปั๊บ มีแต่คนวิเคราะห์วิจารณ์ว่าอาการนั้นนี้ ว่าวิเคราะห์ทำไมลูกมันยังดิ้นอยู่
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับที่แน่มัน
ฮะ
มันไม่ตายเลยลูกมันนะครับเพราะว่าลูกมันยังอยู่ในท้อง
ไม่ตาย
แต่ถ้าว่าลูกมันหลุดท้องออกมาถึงตูดในช่องตูดอะ ตายแน่นอนครับมาถึง30 นาที เพราะว่ามันขาดอากาศหายใจแล้วครับ
แต่อยู่ข้างในอยู่นะตอนนี้
ข้างในก็อยู่
ต้องยิงแล้วนะ ต้องยิงเวลานั้นนะ
ก็อยู่เชียงใหม่ตอนนั้น4 ตัวครับผ่าตัด
ครับ
หลุดจากท้องมาแล้วครับอยู่ช่วงเลยช่วงอวัยวะเพศ ต้องผ่าตัดออกโรงพยาบาลครับ
อืม
ช่วงนั้นผมก็อยู่เชียงใหม่ครับ
อืมครับ
พอผมออกจากสุรินทร์ไปอยู่เชียงใหม่3 ปี
อืม
ไอ้ที่นักกว้างมันต้องช่วยกินต้องใส่รอบ
ก็แต่ละตัวออกลูกมันไม่เหมือนกันครับ
ครับ
ถ้าคลอดลูกที่เหมือนกัน ทุกตัวก็คือมีอย่างเดียวที่เหมือนกันทุกตัวครับ
คือ
ที่แตกครับ ไอ้เรื่องจริงครับไม่ใช่เรื่องเล่น
ครับ มันยังไงฮะ
คือ ช้างทุกเชือกร้อยเชือกถ้าว่าออกลูกเหมือนกันทุกตัวก็คือขี้แตกครับตอนออกลูก
อ๋อ
ตอนคลอดเนี่ยตอนลูกจะออกเนี่ยขี้มันจะแตกเหมือนท้องเสียครับ
ครับ อ๋อ
ไม่ว่าเชือกไหนก็ต้องแตกเหมือนท้องเสียครับ
อืม
แต่ถ้าว่าไอ้ ถุงน้ำแตก แล้วก็มันมี ไอ้คล้ายๆผ้าห่อลูกมันอะคล้ายๆผ้าลูกอะผ้าอ้อมอะ
ครับ
ตกลงมา ก่อนไม่มี ไม่เหมือนกันครับ
อืม
มีเชือกนี้แล้วก็ของพระอาจารย์หานเชือกหนึ่งครับ
อืม ที่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ แล้วมันก็จะทำให้ คนที่เห็นบอกว่าไม่รอดแล้วตายแน่เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นครับ
อืม แต่พังปุ๊กกี้เนี่ย1,000,000%
1,000,000% ครับ ไม่มีตายครับลูกไม่ตาย
ไม่ตายเนาะ ยังลูกยังอยู่
ลูกก็ยังดิ้นอยู่เวลาเขาดิ้นเราถ่ายไม่ได้
ก็ยังดิ้นอยู่ในท้องอยู่
ครับ
แต่เพียงแค่ว่ายังไม่ถึงกำหนดคลอด
แต่ควานเขาบอกว่าได้17 เดือนครับ
อืม
แต่ ผมว่า17 เดือนมันก็คลอดได้ครับบางเชือกครับ
ครับ
เพราะว่า ไอ้เจ้าคลอดมันก็เปิดอยู่ครับ
อืม
อย่างพี่ชายพี่ก็เห็นอยู่แล้วครับ
ครับใช่ฮะ มันก็เปิดมีอาการปวดเป็นพักๆอยู่
แล้วก็เมือกมันก็ไหลครับมันคือเมือกมันก็ตก
ฮะ
แต่ว่ามันเจ็บแรงไหมเพราะว่าการช่วงนี้มันมีท้องมันไม่รู้จักเบ่งไม่รู้จักอะไร
อืม
เพราะว่ามัน ยังไม่ถึงกำหนดมันคลอดต้องเดือนกี่วันอันนี้มัน17
อืม
เดือนกว่าเท่าไรแล้วพี่ อาทิตา ถ้า18 เดือนเคยมีอยู่ครับ
อืม เอา
คือผมว่าคลอด18 เดือนแน่นอน
18 เดือนเนาะ
แล้วเมื่อกี่วันอะถึงขึ้น18 เดือนแล้ว
อีกไม่กี่วันนี่เนาะ
ครับผมทับมือก็รู้จักอยู่ว่ากี่วัน
ครับผมขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้กันต่อไป เป็นกำลังใจกับปุ๊กกี้ครับ
ให้มันอยู่อย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเมือกมันออกแล้วครับ
เออ
แล้วก็
เมือกมันออกก็เนาะ
เมือกแตกแล้วครับ
อืม
แต่ไม่รู้มันจะออกวันไหนครับ
มาลุ้นกันครับ
ย
คลอดแน่นอน นะฮะพังปุ๊กกี้ บรรยากาศเช้านี้ครับ อัปเดตล่าสุด ข่าวพังปุ๊กกี้เป็นอย่างไรเนาะ ก็ ช้างน้อยยังดิ้นอยู่นะครับ แต่เพียงแค่ว่ายังไม่ถึงเวลาคลอดเนาะ ก็รอดูกันต่อไป จะวันไหนนะครับ เราก็ลุ้นกันต่อไป แต่ดูท่าทางพี่ที่เป็นเจ้าของก็ยัง นี่แหละฮะหาอาหารการกินให้กินปกติเนาะ แต่เพียงแค่ว่า วันไหนก็วันนั้นนะครับ ก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละนะฮะ สายๆก็ไปผูกไว้ตรงโน้นนะ เย็นก็มาไว้ที่หลักนะครับ เอามีอะไรยังไงก็จะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไป ครับ บรรยากาศเช้านี้บ้านพังปุ๊กกี้ อัปเดตอาการพังปุ๊กกี้เป็นอย่างไร
เมืองออกปกตินะครับ